ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็น้อมถึงวิถีชีวิต พุทธบริษัทสี่ ก็จะมาน้อมเรื่อง การควบคุมการใช้ชีวิต พอพูดถึงการควบคุมการดำเนินชีวิตของเรา ก็เปรียบเสมือนโรงละคร ที่กำกับการแสดง นะโดย มีเรื่องราว ของละคร แต่ด้วยเหตุพวกเรา ซึ่งใช้ชีวิตจริงๆกัน ก็ต้องมีวิธีการใช้ชีวิต นะเพื่อสืบทอดตำนานชีวิต ไปสู่รุ่นต่อรุ่นกัน จึงจะต้องมี การ ควบคุมกายวาจาใจของเรา เพื่อจะนำไปสู่วิถีชีวิต นะในการทำหน้าที่และการครองเรือน พร้อมทั้งมีการพัฒนาจิตใจไปด้วย สิ่งเหล่านี้จึงต้อง ขยายความให้ พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ ให้มาเรียนรู้ ตามแนวทาง ต่างๆกัน จะเกิดความชอบ หรือเกิดความไม่ชอบ ก็ตาม เราจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการควบคุมบังคับบัญชา ที่จะต้องมีกิจกรรมทางกายของเรา ซึ่งประกอบไปด้วยคำพูด การกระทำทางกาย หน้าที่ต่างๆต้องมีการ รู้จักสิ่งที่ควบคุมสิ่งเหล่านี้ ก็คือความรู้สึก จิตใจของเรา อันนี้หมายถึงสิ่งที่เราเห็นพฤติกรรม ตามความเป็นจริงของมนุษย์เราชาวพุทธบริษัทสี่ทั้งหลาย การที่กำกับนั้นก็เป็นวิธีการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ยิ่งขึ้น แนวทางพัฒนาจิตใจ ให้มีสภาพแท้จริงนั้น ก็จะต้องมีการสร้างเส้นทาง ของการดำเนินจิตใจของเรา ถ้าเรามีการเรียนรู้นะตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันเราก็จะใช้ จิตใจของเราด้วยการควบคุมมาตั้งแต่เบื้องต้น การอ่อนน้อมความกตัญญูเหล่านี้ก็เป็นเรื่อง การควบคุมตั้งแต่เบื้องต้นกัน แต่บางท่านหลายท่านทีเดียว นะก็สามารถเกิดขึ้นมาประจำ ตัวเองกัน ถ้าเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติประจำตัวเองนั้นนั่นหมายถึงบุคคลนั้น นะกำกับการ เป็นไปของจิตใจตัวเอง มาตั้งแต่ที่ผ่านมาแล้ว ก็ทำให้รู้หน้าที่ รู้กติกาของชีวิต ตัวเองซึ่งเกิดขึ้นภายในใจ ซึ่งต่างๆที่เราได้เห็นในชีวิตของเรา ที่ใช้ชีวิตกันตั้งแต่อดีต เยาว์วัย แล้วก็มาถึงท่ามกลาง และสู่บั้นปลายชีวิตเราก็จะเห็นว่า ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ชีวิต การที่เราควบคุมการใช้ชีวิตนั่นหมายถึงเรากำกับชีวิตของเรา ให้อยู่ในแนวทางนะเป็นกุศลมากที่สุด อกุศลนั้นให้เบาบางลงไปและให้หมดไปในที่สุดเช่นกัน การที่เรา ฝึกอบรมจิตใจของเรา ก็คือการกำกับเส้นทางนั่นเอง ที่ต้องเปรียบเทียบการกำกับเส้นทางทางใจเพื่อจะไม่ให้มี ความสะดุ้งสะเทือนหวั่นไหว กับวิถีการดำเนินชีวิตของเรากัน ก็ต้องใช้หลักเกณฑ์แนวทาง ถ้าสังเกตดู พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่มีความสำคัญที่จะต้อง เรียนรู้การใช้ชีวิต ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน การที่เราควบคุมบังคับบัญชานั้น เป็นเรื่อง ยังไม่ได้ไปจักทางใจยังไม่ได้สมุจเฉทเกิดขึ้นในใจ ก็ทำให้เราต้องกำกับต้องมีการควบคุมพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในใจของเรา แต่ถ้าหากว่าเราเรียนรู้กำกับจนชำนาญจนคุ้นเคย ก็เปรียบเสมือนเราบังคับบัญชารถยนต์หรือเรือที่วิ่งในแม่น้ำลำคลอง ต่างๆเหล่านี้ เราจะมีความชำนาญและเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเรา นะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์จับพวงมาลัย การทอดสายตาการนั่งการประคับประคองต่างๆก็เป็นธรรมชาติ ของ ถูกฝึกฝนไว้จนชำนาญ แม้กระทั่งทางใจทางกายที่เราแตะต้องต่างๆก็จะมีการประเมินโดยธรรมชาติจะไม่บีบคั้นใดๆนั่นหมายถึงเกิดความชำนาญ จนรู้หน้าที่ของตัวเอง ว่าไปนั่งจะต้องทำกิจกรรมอะไร ก็เหมือนกับเราใช้ชีวิต นะบังคับบัญชาเป็นเบื้องต้น นะรู้สึกได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ นะได้มีโอกาสเล่าเรียน แนวทางตั้งแต่เบื้องต้น จากนั้นเราก็มีการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ ในการดำเนินชีวิตของเรา ก็ได้มีโอกาสนะได้พูดจากัน วิถีชีวิตพวกเรานั้น นะจะมี แนวทาง อย่างไรกันบ้าง ก็ตาม แต่ก็จะเป็นวิถีชีวิตเจริญไปด้วยสองทางแห่งการพัฒนาการ ก็คือการพัฒนาให้เกิดขึ้นในใจ เป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิของเรา ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมตัวเองให้เป็นสัมมาทิฏฐินั้น เราจะต้องมีการฝึกไปด้วย ฝึกยับยั้งฝึกควบคุมพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ให้สู่การ กระทำ นะ สิ่งที่เป็นภายนอกต่อสังคมต่างๆคือการฝึกภายในเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเรียนรู้ สมาธิปัญญากัน ก็เป็นเรื่องที่โอกาสที่ดี นะที่เราได้ใช้ ภาวะเหล่านี้ ทำให้เรา เข้าใจและก็เบาบาง จะไม่ต้องฟันเฟือ ไม่ต้องฝืน การกระทำของเรา เราใช้ชีวิตด้วยความเบิกบานแจ่มใสปราศจากความทุกข์ใดๆนั่นหมายถึงเราพัฒนาใจใจนั้น พัฒนาได้แต่ร่างกายของเรา ไม่สามารถ ที่จะให้มีความเจริญขึ้น นะร่างกายเป็นผู้แสดงธรรม ตามความเป็นจริงเช่นกัน ว่าร่างกายของเรานั้นร่างกายของบุคคลทั้งหลายก็ตาม มีสภาวะแปรปรวน มีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่และก็มีการเสื่อมสลายไป เราสังเกตดูนะความเปลี่ยนแปลงของเราตั้งแต่เส้นผมลงไป ผมเราจะพูดถึงเคยมีเคยเป็น ปัจจุบันก็หมดไป นะจะเห็นง่ายๆขนนะขนของเรา เคย สี ดำสีน้ำตาล นะขณะปัจจุบันก็เปลี่ยนสีนี่คือความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นั่นเอง แต่แล้วก็ทำให้นะ แม้กระทั่งสิ่งที่เป็น กรรมฐาน เล็บเนี่ยนะเราก็สังเกตดู พอยิ่งสูงวัยมากๆก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนลักษณะไป นะสีก็จะ ไม่ใช่สี ขาวเหมือนเดิม จะออกสีแดงสีเหลืองๆอะไรก็แล้วแต่เห็นว่าเป็น ภาวะของ กระด้างขึ้น ปราศจากความสวยงาม ความงามนั่นหมายถึงความเสื่อมซึ่งเราเห็น ภาระวาระของร่างกายที่เสื่อมไปโดยธรรมชาติด้วยกาลเวลา ยิ่งฟันชัดเจนมาก ฟันก็จะเห็นเหงือกเรานะก็ล่น โคนฟันก็ลอย หลุดร่วงโดยง่าย ก็มีทุกขเวทนาเกิดขึ้นโดย ไม่สามารถที่จะยับยั้งยึดมั่นสิ่งที่เป็นที่มี นะของเรา นะ ผิวหนังของเราเคยเต่งตึงเคย มีน้ำมีนวล มีภาวะที่แข็งแรงต่างๆเหล่านี้ นะก็เหี่ยวย่นลงไปเสื่อมถอย นะก็มีภาวะ โดยธรรมชาติก็คือแสดงธรรมให้เรา ได้เห็นได้รู้กันตามความเป็นจริง แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราพิจารณาเสียก่อน ก่อนที่เราจะหมดเวลาหมดโอกาส การใช้ชีวิต ไปถึงกาลเวลาอันแท้จริงอย่างนั้น ก็จะได้มี วาระในการดำเนินชีวิต สู่การแก้ไข นะให้มีวิถีชีวิตของเราเป็นสัมมาทิฏฐิ จนกระทั่งเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน โดยปกติธรรมชาติได้เลย ถ้าเราพัฒนาเสียก่อน ตั้งแต่เยาว์วัย นะทำให้เรามีความเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง ต่างๆเหล่านี้ เราก็จะมีความมั่นคงในเรื่องการยึดมั่นถือมั่นในเส้นทาง นะสัมมาทิฏฐิ ก็คือศีลสมาธิปัญญาเบื้องต้นนั้น เราจะให้ความเคารพตนเคารพท่าน พร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกด้วยความกตัญญูของเรา ให้ปราณีตขึ้น เราจะเห็นความเบิกบานแจ่มใสของร่างกายจิตใจของเรา ทั้งๆที่วาระร่างกายนั้นก็มี ความเปลี่ยนแปลงเสื่อมโทรม ทำให้เราถึงจุดปลายทาง ไปทุกวันทุกวันทุกวาระ แต่จิตใจภายในกลับล่าเริงแจ่มใสเบิกบาน ซึ่งตรงกันข้ามกันเราจะเห็นว่าเมื่อเรา ได้มีการฝึกมีการอบรมมีการพัฒนา ในเส้นทางของสัมมาทิฏฐินั้น สหัสจรรย์เหลือเกิน นะพบปะกันเฉพาะตัวเฉพาะตน ซึ่งเกิดขึ้นสองแนวทาง เท่าที่มีประสบการณ์ก็ดีจากการได้ยินจากการกระทำ เราก็จะเห็นว่าโรงละครชีวิต การกำกับเป็นเบื้องต้น พอเข้าถึงความเป็นจริง ก็คือความเป็นปกติ ที่เกิดขึ้นภายใน แต่การกระทำภายนอกก็เป็นหน้าที่ แต่ภายในนั้นอิสระนะว่องไว พร้อมทั้ง ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเกิดขึ้นภายใน จึงเกิดความไม่หวั่นไหวในการดำเนินชีวิต กล้าหาญที่จะใช้ชีวิต ด้วยความสง่างาม ซึ่งเกิดขึ้นในใจ ปัญหาในโลกเหมือนจะมากแต่ถ้าผู้ที่ฝึกใจ ก็ไม่เกิดปัญหาภายใน มีแต่หน้าที่ภายนอกจะต้องดำเนินไปแต่ส่วนภายในใจ เกิดความรู้สึกเบาสบาย ไม่รู้สึกวิตกวิจารณ์ กังวลเรื่องชีวิต เหตุการณ์ต่างๆในกระแสโลก เพราะจิตใจของเราถูกพัฒนาการ จากการควบคุมเป็นเบื้องต้น จะเห็นความเป็นจริงในใจ จนกระทั่งจิตใจของเราไม่เกิดภาวะขุ่นมัวเศร้าหมอง ไปตามวิถีชีวิต ซึ่งเกิดความไม่เที่ยงกัน การคลายการยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เป็นตัวของเรา ความจริงมนุษย์เรา ไปแตะต้องกับสังคมภายนอกแล้วเกิดการยึดมั่นถือมั่นสังคมภายนอก ว่าสิ่งเหล่านั้นเราจะขาดสิ่งนั้นไม่ได้เราปรารถนาจะมี จะเป็นตามที่ เราได้เห็นได้ยินและเกิดความยินดีพอใจ แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่อง ภาพลวงตาเป็นโรงละครชีวิตเพื่อจะนำมาตรวจสอบ จิตใจของเรากันเอง เมื่อเรารู้สึกอย่างไรสิ่งที่เราได้มีร่างกายได้มีชีวิต โดยธรรมชาติของเรา เรายังไม่พึงพอใจหรือไง กับชีวิตของเราซึ่งมีสุขภาพร่างกายดี อยู่ในเส้นทางสัมมาทิฏฐิ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีการพัฒนาการทางใจ ในหลากหลายต่างๆเหล่านี้ถ้าหากว่าเรา ยังไม่เพียงพอกับชีวิตของเราซึ่งเกิดมาก็สมบูรณ์ ไปด้วย หลักเกณฑ์ของพระธรรมคำสอน ในแนวทางของชีวิตสัมมาทิฏฐิ การละชั่วการสร้างกรรมที่ดีต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากว่าเราทำใจเป็นกลางเราก็เติมความขยันความกตัญญูเข้าไปในชีวิต เติมสติระลึกให้รู้จักเหตุของความเป็นทุกข์ในใจของเรา จนเห็นว่าใจของเรากล้าหาญที่จะมอบหมายหน้าที่ทางกาย มีกิจกรรมนะแล้วก็ทำให้ด้วย เป็นเส้นทางประโยชน์ตนประโยชน์ท่านทางกาย การที่เราประพฤติปฏิบัติพระธรรมคำสอน เราก็อยู่ในเส้นทางกำกับ การไปด้วย ศีลสมาธิปัญญาพร้อมทั้ง มีการเคลื่อนไหวภายใน นะ เหตุที่เกิดภายในนั่นหมายถึงจิตใจของเรา เป็นไปตามความเป็นจริง จะเห็นว่าร่างกายสงบจิตใจก็ไม่สงบ ร่างกายไม่สงบจิตใจอยากสงบเหล่านี้ เราจะเห็นว่าก็มีประสบการณ์ชีวิตกัน แต่สิ่งที่เราต้องยึดมั่นถือมั่น และก็เชื่อมั่น แล้วก็พิจารณาตามเหตุที่เป็นจริงนั้น แต่สิ่งที่เราได้ปรากฏเนี่ยเราได้ยินได้ฟังอย่างเดียวเนี่ยก็มีความเชื่อมั่น บางทีก็เกิดขาดความเชื่อมั่น แต่ถ้าหากเราประพฤติปฏิบัตินะกำกับการเป็นไปของตัวเรา จนสามารถเรียนรู้จริงเข้าถึงได้ ก็จะเป็นผู้ที่รู้เช่นกัน ว่าความไม่เกิดเป็นทุกข์ในใจนั้น มีสองวิธีการกระทำมุ่งมั่นจริงจัง ก็เป็นเรื่อง เขาเรียกภาวนา จะใช้ เหตุหนึ่งเหตุใดในการภาวนา นะแต่ต้องมีกำกับไปด้วยสติรู้จักอาการที่เป็น ที่ไปในธรรมชาติของจิตใจ นะสิ่งที่เหตุผลต่างๆนั้น เราต้องเชื่อมั่น ในเหตุของการกระทำนั้นจะเป็นผลสำเร็จจริงๆก็เป็นเรื่อง เป็นธรรมชาติในใจ มีเหตุมีผลมีการไม่เกิดขึ้น มีการไม่ปรุงแต่ง เหล่านี้เป็นแนวทางพระธรรมคำสอน ให้เราสร้างและกำกับการเป็นไปของตัวเรา นะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ ได้ใช้ชีวิตกัน ด้วย การกำกับการเป็นสัมมาทิฏฐินั้น เราดูเหมือนจะยาก แต่ความเป็นจริงแล้ว แนวทางที่เราเรียนรู้กัน ไม่ได้ยากเพราะเราก็ทำภารกิจหน้าที่ของเรา เพียงการยึดมั่นถือมั่นเส้นทาง ใจเขาใจเราในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งมีความขยันหมั่นเพียร พร้อมทั้งมี ความระลึกกุศลเบื้องต้นก็คือความกตัญญู สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นนะความรักความกตัญญูทำให้เกิดความสุขต่อกัน ความสุขนั้นเราก็เติมไปไว้ในใจของเราจนเกิดความรู้สึก เกิดขึ้นในใจจริงๆจึงได้เห็นคุณอันยิ่งใหญ่ของบิดามารดาของเรา ที่ท่านได้มอบหมายแนวทางชีวิตให้เรามีชีวิตเกิดขึ้นให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้สัจธรรม มากขึ้นนะทำให้เราสนใจยามว่างยามมีโอกาส เราก็จะเข้าสู่สถานที่ อบรมสั่งสอนประพฤติปฏิบัติพัฒนาบุญกุศลทางใจ กุศลภายนอกเราก็ทำกันมาเป็นประเพณี แต่กุศลภายในเราจะต้องมีความเพียร ที่จะเติมให้เราเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ถ้าเรามี แนวทางที่ดีแล้วก็มีความเข้าใจ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความเข้าถึงในกระแสพระธรรมนั้น เราก็ไม่สามารถประจักษ์แจ้ง ในความเป็นจริงของใจตัวเองได้ ก็จะมีวรรคมีขั้นตอนมีเว้นมีอิ่มอกอิ่มใจ มีการยกตนข่มท่าน เหล่านี้ถ้ามีการยกตนข่มท่านนั่นหมายถึงเรา นะจาบจ้วงล่วงเกินตนเองแล้วก็จาบจ้วงผู้อื่นไปด้วย แต่สิ่งที่เราจะต้องมีอิสระทางใจ นั่นหมายถึงการใช้คำพูดใช้การกระทำนั้น เพื่อประโยชน์เกิดขึ้นมากกว่า ประโยชน์นั้นเกิดขึ้นอย่างไร ถ้าหากว่าเราเข้าใจสัจธรรมประจักษ์แจ้งในใจเสียแล้ว เราจะมองประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการให้ อะไรในสิ่งที่เราต้องให้ ความสุขตนนั้นเกิดขึ้นไปแล้วจึงแบ่งปันความสุขตนที่มีนั้น ให้กับพุทธบริษัทสี่ต่างๆได้มีการเรียนรู้แลกเปลี่ยน ความสุขนี้ที่เกิดขึ้นจริงๆไปแล้ว ไม่ต้องมาเรียกร้องจากใครไม่ได้ขอผู้หนึ่งผู้ใดแล้วอย่างนั้นหมายถึงเราพร้อมที่จะแบ่งปัน ความสุข ความรู้สึกอันดีที่เราได้ฝึกฝนได้กระทำได้มีชีวิต ได้ทำหน้าที่ จึงมีการแบ่งปันออกไป นั่นหมายถึงการที่เรา เหลือชีวิตกัน ก็เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วยการกระทำ ถ้าเราเห็นเบาๆบางๆหรือจะเห็นด้วยมากน้อยก็ตาม ผู้ที่มีการพัฒนาจิตใจหรือกำกับจิตใจของเราเป็นเบื้องต้นนั้น กำกับจนกลายเป็นไม่ต้องกำกับ เพราะหมดการกำกับด้วยเหตุ การเข้าถึงไม่ได้หมายถึงเรามีทรงด้วยความ เรียนรู้จากภายนอก แต่ถ้าเกิดจริงเราไม่ต้องบังคับบัญชา เพราะเราเข้าถึงกระแสเนี่ยมันก็เป็นเรื่องความสุขที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นเอง มันก็พอสมควรกับเวลาก็น้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้นจงเจริญ ด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ